สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีทั่วกันทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรในที่นี้ก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ และในการทำนายเช็คดวงชะตาจากแม่หมอนี้ ก็จะทำนายดวงชะตาโดยอิงจากไพ่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่เรือนมองนี้ ไพ่เรือนมองนี้แล้วก็ไพ่ทาโรต์นี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่อิงเวลาตกฟากนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาดูกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เจ้าชะตาก็ถือว่าโชคดีดวงดีนะคะ ดวงดีก็หมายความว่าในช่วงเดือนพฤษภานี้ หากแม้นว่าท่านต้องการอะไรต้องการสิ่งใด ต้องการที่จะขอความช่วยเหลือกับใครในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็จะได้ดั่งใจดั่งหวัง ท่านมุ่งหวังเรื่องอะไรอยากจะทำอะไรก็ตามอยากจะมีคนมาช่วยมาปรึกษามาดูแล ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วท่านก็จะสิ่งที่มุ่งหวังนั้นก็จะเกิดความสำเร็จนะคะ และในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านก็ยังโชคดีในเรื่องอ่าการงานนะคะ ทีนี้แม่หมอก็จะเจาะเรื่องการงานโดยตรงเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีมังกรช่วงเดือนพฤษภานี้ถือว่าดวงดวงท่านพุ่ง พุ่งในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะทำธุรกิจการงานองค์กรใดหรือหน่วยงานใดก็ตามนะคะ จะเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าทำงานรับราชการนะคะ ดวงการงานดีมากๆประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้หากแม้นว่า ท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ขั้นอยากจะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นที่สูงขึ้นอยากจะขยับขยายนะคะท่านก็สามารถกระทำได้เพราะเป็นจังหวะช่วงดวงที่มันหนุนหนุนตัวท่านเปิดทางแสงสว่างให้กับตัวท่านนะคะดังนั้นในช่วงนี้ หากท่านต้องการที่อยากจะได้ขั้นได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นท่านก็จะได้ได้ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา และที่สำคัญ ขอให้ท่านที่เกิดราศีมังกรนี้ ให้อิงเพศตรงข้ามเอาไว้หมายความว่า ท่านทำงานที่องค์กรใดก็ตาม หากแม้ว่าท่านต้องการอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลท่านให้ได้ ขั้นได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นที่ดีขึ้นได้มีดีมีชื่อเสียง ได้เป็นใหญ่เป็นโตท่านก็ ขอ ขอความเมตตา กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ แล้วมันก็จะได้สำเร็จง่ายดายนะคะถ้าเป็นเพศ เพศเดียวกันนี้มันจะยากดวงมันจะขัดกันแต่ถ้าเป็นเพศตรงข้ามนี้ดวงมันจะหนุนนำกันดวงจะ พุ่ง ฉลุยเลยนะคะเอาเป็นว่าช่วงเดือนนี้เรื่องการงานท่านปรารถนา แบบไหนรูปแบบใดท่านก็จะได้ดั่งใจดั่งหวังได้เป็นปลื้มเลยแหละนะคะ ทีนี้ว่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หากแม้นว่า ท่านวางเป้าหมายอยากจะให้ธุรกิจของท่านนี้ เติบโต จะเติบโตและมีผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการนะคะ ท่านก็ประสบความสำเร็จช่วงเดือนนี้จะมีผู้คนมากมายเลยบอกกล่าวต่อๆกันไปในธุรกิจของท่านนะคะก็จะหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมากมายเลยทำให้ท่านนี้เป็นปลื้มปิติมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีมังกรที่ ประกอบธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ทุกอาชีพนี้ถือว่าถูกโฉลกกับตัวท่านดีมากๆเลยนะคะ บางคนที่หากแม้นว่ายังไม่ได้ลงมือทำธุรกิจแต่มีโครงการอยากจะทำดังนั้น หากท่านตัดสินใจจะทำจริงๆก็ขอให้ลงมือทำในช่วงเดือนนี้แหละช่วงเดือนพฤษภาเพราะว่าเดือนนี้ดวงเปิดนะคะดวงเปิดเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภานี้ท่านสามารถที่จะเปิดธุรกิจเปิดตัวสินค้า เปิดตัวสินค้าใหม่ได้เลยนะคะแล้วก็ ดวงการงานก็จะดีมากๆจะมีผู้คนนิยมชมชอบเรื่องแล้วก็หลั่งไหลมารับใช้บริการท่าน แล้วงานก็ยังสร้างเงินให้กับท่านได้เป็นปลื้มดีมากๆเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องนักศึกษาเล่าเรียน ในช่วงเดือนนี้ หากแม้ว่ามีการเทสข้อสอบท่านก็สอบผ่านนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใด หรือท่านใดที่เรียนจบแล้ว ต้องการอยากจะไปสมัครหางานทำ ถ้าท่านไปสมัครงานในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านก็ไม่ได้รองานช้านั่นหมายถึงว่าไปสมัคร ไม่นานเขาก็เรียกท่านเข้าไปทำงานนะคะ หรือท่านใดต้องการที่อยากจะไปสมัครสอบแข่งขันรับราชการนะคะ เมื่อท่านไปสมัครสอบและถ้ามีการสอบข้อเขียนในช่วงเดือนนี้เดือนพฤษภานี้ ท่านก็สอบผ่านฉลุยเลยนะคะ หรือบางท่านที่เคยไปสอบทำรับราชการ สอบผ่านข้อเขียนแล้ว พอมาสู่ช่วงเดือนพฤษภา มีเกณฑ์ว่าจะได้สอบสัมภาษณ์ ท่านก็สอบสัมภาษณ์ผ่านนะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเรียนดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ เป็นเหมือนบุญหนุนนำเป็นช่วงจังหวะวาสนาดีในเรื่องการงานจริงๆนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินก็ดี แต่ว่าไม่ได้ดีมากก็ดีพอประมาณ แต่การเงินส่วนมากแล้วก็จะมาจากการงานแหละงานจะสร้างเงินให้กับท่านได้ดี สำหรับ การเงินจาก โชคลาภช่องทางอื่นๆก็อาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าส่วนมากแล้วเงินมันจะมาจากการงาน นะคะ เงินจะมาจากการงาน และอีกอย่างหนึ่งตัวท่านเองนี้ฐานะการเงินของท่านก็ยังดีมั่นคงอยู่นะคะ ก็เป็นว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โชคชะตาวาสนาท่านดี ท่านได้เอ่อเป็นปลื้มในเรื่องการงาน แล้วก็เป็นสุขใจในเรื่องการเงินนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วในช่วง เดือนพฤษภานี้ ท่านที่เกิดในราศีมังกรนี้ ดวงเกี่ยวกับความรักไม่แจ่มใสเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนโสด หรือท่านที่มีชีวิตคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดวงแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ช่วงเดือนพฤษภานี้ ไม่แจ่มใสไม่ดีไม่สำเร็จไม่สมหวังนะคะ ท่านใดที่เป็นโสดอยู่ หากแม้นว่ามีใครมารักมาชอบ ก็ได้แต่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป หรือบางคนเอาความรักมาให้ มาบอกรักจริงหวังแต่งกับท่าน แต่บางทีเขาก็รักจริงๆกับท่านนั่นแหละ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ปรากฏว่ามันลงเอยไม่ได้ เพราะว่าคนที่จะมารักมาชอบท่านนั้น ปรากฏว่าเขาก็มีพันธะนะคะ มันก็ลงเอยกันไม่ได้ ดังนั้นคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่ มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ช่วงความช่วงเดือนพฤษภานี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์นี้ไม่ดีไม่แจ่มใสเลย ขอให้ท่านนี้ระมัดระวังคำพูดคำจาเข้าไว้นะคะ จะเป็นท่านจะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยาก็ตาม เวลาจะคุยกันปรึกษาหารือกันก็ตาม ขอให้คุยกันด้วยการเป็นเหตุเป็นผล อย่าใช้อารมณ์ในการเจรจาคุยกันนะคะ เพราะในช่วงเดือนนี้ อืมไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยในเกี่ยวพูดคุยดี หรือพูดคุยไม่ดีก็แล้วแต่ มันเหมือนมันไม่เข้าหูมันไม่เข้าตากัน เอ่ยปาก จะพูดจะปรึกษาหารือกัน มันก็ขัดแย้งกัน หรือบางทีไม่ต้องมาพูดจากัน ดูพฤติกรรมซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่พึงพอใจต่อกัน แล้วก็อาจจะมีเรื่องอ่า หาอ่าเรื่อง เรื่องไม่ดีแบบคิดลบต่อกัน คิดลบต่อกันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านที่มีท่านที่เป็นสามีภรรยานี้ให้ระวังจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจกันผิด หรือว่าไม่คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ให้ระวัง ถ้าหากแม้ว่าคาใดมันจะเกิดการวิวาททะเลาะกัน เมื่อท่านได้มารับฟังรับชมคลิปวิดีโอแม่หมอแล้ว ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้นะคะ ดังนั้นท่านก็ถือว่าโชคดีที่ได้มาฟังแม่หมอพูด เพราะว่าท่านจะได้รู้ล่วงหน้าว่าเมื่อคาใดมันจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ท่านก็แก้ไขโดยการเดินหนีซะ จะได้ไม่ทะเลาะกันใหญ่โต จะไม่ได้หันหลังให้กันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันก็จะลงตัวได้ดี ดีกว่าที่ท่านไม่รู้เรื่องราวนะคะ ก็เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามชีวิตคู่ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางใจกัน คิดลบต่อกันนะคะ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลิก ก็ไม่ได้เลิกลาต่อกันนะคะ ก็ยังเป็นสถาบันครอบครัวที่ที่มั่นคงกันอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงเดือนนี้ ด้านความสัมพันธ์มันจะจืดชืดเย็นชา จืดชืดเย็นชาเหินห่างห่างเหินกัน พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ บางคน ถึงแม้ว่านอนอยู่บ้านหลังเดียวกันนอนบนเตียงเดียวกันก็ยังหันหลังให้กัน ไม่พูดจากันไม่คุยกันมันจะเป็นทำนองนี้มันเป็นจังหวะช่วงเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นเองที่ด้านความสัมพันธ์ชีวิตคู่นี้ไม่ราบรื่นนะคะ ก็อดทนนะคะจะคุยกันก็ขอให้เป็นเหตุเป็นผลและขอขอให้ท่านนี้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ใจเย็นๆเข้าไว้หนักแน่นเข้าไว้นะคะจะจะคิดอะไรจะทำการใดก็ให้คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกเต้านะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าแม่หมอก็มาแนะนำให้ท่านได้รับรู้เพื่อท่านจะได้แก้ไขได้ลงตัวได้ด้วยดีในชีวิตคู่นะคะ เพราะว่ายังไงเสียมันก็ไม่ได้เลิกลาต่อกันหรอกเพียงแต่มันจะหัวเสียหัวร้อนใส่กันอารมณ์เสียเครียด คิดมากตึงเครียดบางคน ทำไมระมัดระวังคำพูดไม่มีเหตุผลอาจจะ ทะเลาะกันแล้ว ขนของออกจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย ไปสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้เลิกกันหรอก ก็ก็ได้แต่ทวินหากันคิดถึงกันคิดมากตึงเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศีมังกรท่านก็โชคดี ท่านไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำก่ายท่านได้เลยนะคะสุขภาพร่างกายช่วงเดือนนี้ ก็แข็งแรงดีสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีพยันอันตรายเข้ามาก้ำก่าย หรือหากท่านใดที่มีว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็สามารถที่จะรักษา ให้หายดีเป็นปกติได้นะคะ เอาเป็นว่า การงานน่ะดีที่หนึ่งนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ดี นะคะ การเงินดี ที่สอง นะคะ แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือความรักนะคะสำหรับท่านราศีมังกรเดือนพฤษภานะคะ แต่ทีนี้ว่า เกี่ยวกับความรักแล้ว เอาเป็นว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละมันจะว้าวุ่นมันจะวุ่นวายมันจะตึงเครียดมากแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ปัญหาต่างๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายเริ่มที่จะเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะดังนั้นอาการทะเลาะเบาะแว้งสามีภรรยามีปัญหากันพอสุดท้ายแล้วช่วงปลายๆตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภาถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ ปัญหาต่างๆก็เริ่มคลี่คลายเริ่มเคลียร์ใจกันได้เพราะว่าจะหนีกันมันก็หนีไม่พ้นเพราะ ต่างคนก็ยังคิดถึงแต่วินหากันอยู่ดังนั้นก็กลับมาปองดองกันก็มาเป็นสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นที่มั่นคงได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเอาเป็นว่าท่านที่เกิดในราศีมังกร ปัญหาของท่านก็มีแค่เรื่องความรักนั่นแหละ แต่ว่าพอเข้าสู่ไปปลายเดือนพฤษภาความรักนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอ จบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ในการทำนายนี้ แม่หมอทำนายโดยภาพรวม แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ การทำนายโดยภาพรวมนี้ มันก็แม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ และในการทำนายนี้ แม่หมอทำนายจากไพ่นี้มันฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะ ถึงแม้ว่าดูเป็นภาพรวมก็แม่นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทีนี้ว่า หากแม้ว่าใครมีปัญหาอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอ เพื่อให้เกิดความแม่นยำเป็นดวงของเราแต่เพียงผู้เดียว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ หรือท่านใด ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ท่านโทรมาแล้วก็มาแอดไลน์เป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อมาเป็นเพื่อนกันแล้วต้องการดูทางออนไลน์ แล้วก็โทรมานัดเวลานัดวันกัน แล้วแม่หมอก็จะเปิดกล้องนะ ท่านก็จะได้เห็นแม่หมอเห็นไพ่และท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยพลังจิตพิเศษ Six Sense นะคะ และท่านก็จะได้รับคำตอบที่แม่นยำจะหมั่งยิ่งนักนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะอยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนก็ตาม เมื่อท่านเห็นคลิปวิดีโอแม่หมอและอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอ เราก็มาดูกันทางออนไลน์นะคะ ความแม่นยำ มันก็จะแม่นยำเหมือนท่านเดิน เข้ามาดูกับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนมิถุนายนนะคะ และก่อนจากไป แม่หมอก็จะขออวยพรให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ จงมีแต่ความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ สาธุ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย